พี่บ่าวอย่าไปทำรถหายที่ไหนอีกนะแบบมอแบบจะมีการจงการชาเหรียเหลือให้แบบน้องคนนี้บ้างไหมครับจะมีนิดักหน่อยเว่านึกถึงพี่บ่าวพี่บ่าวพี่บ่าวเก็บตังก่อนพี่บ่าวไอ้โดนป้นเก็บตังก่อนเก็บตังก่อนเก็บผู้เคียงข้างเคียงบ่าเคียงไหลกันเข้ามาเดี๋ยวกูแทงสักทีดีไหมเนี่ย ก็ไม่ตอบเขมันง่วงอ่ะเนะใครจะไปตอบอะวะก็มันง่วงอะ่ะเริ่มปรือเริ่มรครับผมครับว่าไงเอ่ยคือคือว่าพี่บ่าวขอโทษทีนะคือพี่บ่าวอ่ะตอนนี้อะคือพี่บ่าวรถแม่งรถพี่บ่าวมันบักยางแตกอ่ะตรงที่ลอนทองอ่ะน้องบ่าวแล้วรถ,รถพี่พบ่าวบักยางแตก ใช่อยู่ที่ร่อนทองอ่ะตอนก่อนรีบาเทศอ่ะแล้วพี่บ่าวตอนนี้ตังก็ไม่มีวันก่อนพี่บ่าวถูกขี้ไปหมดเลยอ่ะพี่บ่าวท้อไปสองสามวันแล้วพี่บ่าวเพิ่งเข้ามานี่แต่ตอนนี้พี่บ่าวจะไปพังแล้วครับเรียกได้ว่าพี่บ่าวจะพี่บ่าวเพิ่งไปอ่าโพสตทองมาพี่บ่าวมีทองเนี่ยพี่บ่าวขอขายสามพันได้ไหมอ่ะทองมันหกตอนนี้พี่บ่าวทั้งตัวมีหกสิบเอ็ดอันอ่ะทองมีหกสิบเอ็ดอันพี่บ่าวใช่า ได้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 อ่าแป๊บนึงเดี๋ยวพี่บ่าวเฮ้ยเฮ้ยเดี๋เดี๋เดี๋เนี่ยครับดูบัตรประชาชนหน่อยพี่บ่าวได้ครับนี่ครับบัตรพี่บ่าวพี่บ่าวอยู่แก๊งอะไรอ่ะพี่บ่าวเพิ่งมาประเทศพี่บ่าวไม่มีแก๊งไม่มีอะไรพี่บ่าวมาเล่นหนุกหนุกนี่พี่บ่าวก็ใช่มีคนชื่อสัมรีอ่ะซื้อซื้อรถให้พี่พี่บ่าวขับคันนึงอ่ะสัมรีเขาใจดีมากเลยพี่บ่าวขับขับรถอะไรแล้วพี่บ่าวพี่บ่าวติดต่อนายกหรือยังที่เอาค่าพาน่ะยังไม่ได้ติดต่อใครเลยเออาาไม่่่ตติดเละ ต้องไปติดต่อยังไงเอ่อพี่เป่าเห็นเห็นห้องดิสคอร์ทไหมอ่าครับครับอ่าทีนี้มันจะมีแรับหนึ่งพี่เป่าไปที่ห้องอ่ามันจะมีห้องพูดคุยเห็นไหมอ่าอ่าครับครับแล้วก็ข้างล่างมันจะมีเห็นว่าห้องติดต่อแอดมินในเมืองอ่าอ๋อ,อติดต่อแอดมินติดต่อป่าพี่เป่าใช่ใช่พี่เป่าเขาเขียนไว้ว่ารถบัส ยางแตกแล้วก็แบบเมืองรีไปแล้วขอค่าพาวหน่อยแล้วพี่บ่าวก็ใส่เลขไอดีไปด้วยขอไว้ใช่ไหมพี่บ่าวให้ให้ให้ไม่คือถ้าสมมติว่ารถรถบักอะไรอย่างเงี้ยได้ได้โอเคเอางี้เอางี้พี่บ่าวพี่บ่าวใช้รถเลยไหมอ่าใช่พี่บ่าวตอนนี้ไม่มีรถขับไม่คือพี่บ่าวยอมตายอ่ะยอมขาดอาหารตายอ่ะเพื่อเพื่อมาโรงพยาบาลแล้วแล้วมาคนเยอะๆมานี่มานี่มานี่มาเนี้เออได้ได้ได้เพิ่มเยอพิ่มเยอบักล้อแตก ไม่ทำไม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 ล้อพี่บ่าวถึงแตกอยู่ดีๆก็แตกเลยหรอหรือไม่คือพี่บ่าวจะขึ้นรถจะไม่ขับรถมันไม่ไปสักพักเอ้าแตกสองข้างเลยพี่บ่าวสะดุ้งอ่ะตกใจไม่เคยเจอเคสนี้อ่ะโดนในนี่หรือเปล่าโดนขโมยยางล้อหรือขโมยยางหรือเปล่าไม่ใช่ตอนนั้นพี่อะโดนขโมยยางด้วยจะได้ด้วยเหรอได้ได้พี่บ่าวรักเข็มขัดแล้วก็มขัดลักเข็มขัดโอเคคือว่าพี่บ่าว ไม่ได้โดนสโมยนะเพราะตอนนั้นไม่มีใครอยู่รอบๆพี่บ่าวเลยพี่บ่าวอยู่คนเดียวตอนแรกขับรถแล้วมันรถไม่ไปอ่ะมันติดเครื่องนะเต่รถขับไปหน้าไม่ไปสักพักระเบิดตกใจเลยรถบักเหรอฮะอ่าพี่พี่บ่าวพี่บ่าวพิมพิมในห้องเห็นไหมอ่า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 พิ่มพิมพ์ในห้องอ่านหนะแล้วลองพิมพ์ที่ผมจะรอดูพี่บ่าวทำถูกไหมพี่บ่าวลองได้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 ผมรอต่งให้พี่บ่าวพิมพ์ว่าอะไรดีต้องพิมพ์ยาวไหมก็บอกว่ารถบักครับขอค่าเพาาหน่อยก่อนประเทศดีครับครับ แล้วก็ใส่เลขไอดีตอนนี้ไปพี่บ่าวดูเลข ID ไอดีแป๊บห้าเจ็ดสาม ตอนงัดใครเขาจะเห็นว่าขาโมยพี่บากเออแค่จริงนะถ้าลองดูถ้าแต่เมื่เขาเช็คว่ารถบักจิ้งเนี่ยเขาก็จะให้เดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่บ่าวน,งน,นึงนะเดี๋ยวมับรวมันมันจะเห็นง่ายอ้าวรแป๊บนึงนะน้องบ่าวพี่บ่าวหาห้องอยู่ที่หาพี่จือสักรู่นะ ยาพี่บบาวหาไม่เจอนี่ไม่รู้อยู่ห้องไหนแล้วฮัลโหลครับฮัโลโหลฮัลโหลครับ Vậy cái phiên bản mấy? Mà phiên bảo À không phải chờ phiên bảo hiển hóa mấy bảo mấy Hello phiên bảo Hello Hello phiên bảo Hello phiên bảo Hello, ฮัโลโหลพี่บ่าวไม่ไม่ตอบอีบีห<โล>้าเกดฮัลโหลพี่บ่าวเอางี้มาี่มาดิรอพี่บ่าวพิมพ์ไปแล้วเมื่อกี้พี่บ่าว พี่พบ่าวพี่ไปแล้วแต่ว่าต้องรอตางเข้านี่อ๋อเบอร์ข้าพันรนะครับรถบัคยางระเบิดหลอดรีประเทศอ๋อเห็นแล้วใช่ไหมอ๋อได้เลยพี่บ่าวพี่บ่าวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่บ่าวพี่บ่าวลองเบิกรถซิพี่บ่าวลองเบิกรถหน่อยดิอ่ะพี่บ่าลองเบิกเลแต่พี่บ่าวไม่รถตังมันจะเข้าไม่ไม่ไม่ลองเบิกร์กลดูอยู่ในกระดาษไหมเบิกนีเบิกลองเบิกซิอยู่ไหมอยู่ไหมอยู่ปะใช่แป๊บนึงนะอยู่ไหมเอ้า แสดงว่าแสดงว่าแสดงว่าเขาเอารถเข้าให้รอบนี้อ่ะโอ้เอารถเข้าให้เหรอครับเออดีแสดงแสดงแสดงว่าเขาเอารถเข้าให้พี่บ่าวโอ้สวยเลยดีจังมีพี่พบ่าวดีใจมากเลยนี่ไหนพี่บ่าวรู้ว่าเสียตังค์เลยในในเอาทองให้พี่บ่าวทองมาทองมาโอ้เย้เย้เย้มีคนผมพี่บ่าวยังมีตังค์แล้วไม่ทองอ่ะทองที่จะมาขายทองอ่ะครับหกสิบแปดอันมันกี่บาทอ่ะเล่กันดีเลยนะหกสิบแปดอันเหรอผมเลขกหกสิบแปดอันเดี๋ยวเลองคุณ มันก็ประมาณหูเยอะอยู่นะที่เ็อันน่ะแบบหลอมยังยังไม่เอไปโปรเซสมาแล้วอ๋อโปรเซสมาแล้วรู้เลยใช่ใช่เอาเอามาเอท่เลขสามดเอามาสามไอ้ยาใจดีจังนี่เขาาใกกันี่บาเจ้านนึงพี่บาหอหนึ่งมาน้ๆมานี่มเไปเข้าไปอยู่แล้วไม่ใช่หรอทำไมเราถึงเข้ากลาดวะ อะไรเนี่ยอันนี้คืออะไรอะไรเนี่ยงูงูอะไรบอสอ่ะอ่ะเป็นอะไรน้องอ้าวไปอยู่ไกลหลังไปชื่อบันนี่ครับโอ้๋ยวเดี๋ยวพี่เปามานี่พี่เปามานี่้มาเลยเพื่อพี่เปาเลขเปาเลยเลขกระเป๋าห้าเจ็ดสามถ้จะต้องไปอย่ไปตกปลาได้ถ้าเกิดคุณจะไปนะอ่ะนี่ได้ค่ะให้ค่าทองได้อุ้ยหมื่นห้าเลยเหรอประมาณประมาณเก้าพันกว่ากว่าแต่ผมให้ห้าพันอุ้ย ได้เลยเกเอายใจเลยแล้วมันไม่แม่มาพอดีนี่พี่เบลอ้าวอะไรนะก็นี่พอดีไม่พอดีเหรอโอเคโอเคโอเคไม่คิดว่าให้เกินมาเลยอ๋อเกินมาเกินมาเลยเลยเลยโอ้ยแล้วนี่ชื่ออะไรนี่ชื่อเหรอผมเหรอใช่ชื่อเฉินครับเฉินเฉินเฉินโอ้แล้วพี่เฉินพี่เบลขอเบอร์นได้ไหมอ่ะอ่าเก้าเก้าเก้าหกเก้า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 หกเก้าได้ไหมเฉินมาหนึ่มาหนึ่งมาหนึ่ พี่บาวพี่บาวไม่มีความรู้อะไรในหัวเลยเนี่ยฮัลโหลพี่บาวฮัลโหลอั่นเด็นพี่บาวนะเฉินใช่ใช่นี่ผมชื่อนี่ผมชื่อนี่ผมเประชาชนนะเอาวดูดูอ้าวดูดูดูยังไงอ่ะเมื่อกี้เมื่อกี้พูดเล่นเมื่อกี้พูดเล่นดัมบอลพูดเอ้าเราพี่บาวเราดัมไม่ไม่ได้หลอกไม่ได้หลอกไม่หลอกแล้เล่นแล้วเล่นโอ้ดัมบอลโอเคครับอ่าได้ได้ได้คือพี่บาวเพิ่งหัดเล่นไงยังไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรเลย คือแบบ่านเล่นโอ้แล้วแล้วตาอยู่แก๊งไหนนี่แก๊งโอเวอร์เลยเหรอใช่ผมอยู่แก๊งโอเวอร์เหมือนน้ำตะกุลเลยนี่เห็นว่าหลังเสื้อนี่เลยแก๊งนี้เลยโอ้หมาเฟียนี่มาเฟียเราไม่มีไม่มีมาเฟียไม่มีไม่มีเดี๋ยวการพี่บ่าวเดี๋ยวกันได้ได้คับสรุปได้แล้วนะครับผมคุณพ่อมากเลยมาเจอกันนะครับมาเจอกันเฮ้ยจัดเต็มเคครับพี่บ่าวอย่าไปทำรถหายที่ไหนอีกนะแบบแบบจะมีการจงการชาเหลือๆให้แบบ น้องวันนี้บ้างไหมครับนี่ยเดือดตักหน่อยครับพี่บ่าวว่าไงนี่คนที่เสือปีเตอร์ไหมอะไรนะพี่บ่าวมาวันแรกอ่ะพี่บ่าวเดินไปบ้านดูไว้อ่ะเขาให้ตัวสับบางเครื่องนึงอ่ะเขาชื่อปีเตอร์อ่ะไม่ใช่ใช่ไหมไม่ใช่ไม่ใช่ไม่เจอเขาเลยโอเคเก็บก้อนก้อนเก็บก้อนแล้วพี่บ่าวพี่บ่าวพี่บ่าวเก็บตังค์ก่อนพี่บ่าวไอ้โดนพ้นเก็บตังค์ก่อนเก็บตังค์ก่อนเขีคเขียงข้างเคียงบ่าเคียงไหลกันเข้ามาเดี๋ยวกูแทงสักทีดีไหมเนี่ย พี่บอกเก็บตังค์ไปเก็บตังค์ที่ธนาคารก่อนเอารถไปด้วยเอารถไปด้วยเอารถไปด้วยติดตัวไปเลยดูแลดูแลรถดีๆครับด่าดามผมว่าเลยเจอกันครับเจอกันเดี๋ยวจะมีการชงกาชาให้น้องเอางี้ไอ้บิดนี่ครับครับพี่มึงเดินเดินไปอย่างเงี้ยมึงเดินไปซัดกากินังคนหนึ่งกูให้เลยห้าร้อยมึงเดิน มึงเดินไปแทงกากีนนางคนหนึ่งแบบไม่พูดไม่จากกูให้เลยห้าร้อยสองร้อยกินทั้งนั้นผมไม่มีมีดนะครับอ้ามันจะไม่เอาห้าร้อยเลยเหรอเออเอาเอาเอาไอ้ฟ้าก็ได้อ่ะมึงเดินมาไอ้ฟากไว้เลยห้าร้อยไอ้ไปฟาดเลยนะเอาเอาเลยคนหนึ่งกูให้เลยห้าร้อยไม่พูดไม่จาไม่พูดพูดบอกไปยื้อแรดอื่นในสัตว์แล้วกูให้เลยห้าร้อยเป็นมแรดอยู่นอ้าวอ้าวไม่ต้องไม่ต้องก็ได้บอกกูมึงตะโกนอะไรก็ได้แล้วแต่มึงไปฟาดเลยกูให้ห้าร้อยเอาเลยอดิได้ครับอไดิ การกินนังผมมีอะไรจะบอกนี่ทิมปูเฮ้ยโก้จริงโก้จริงโก้จริงคำไหนคำนั้นอยู่แล้วไหนเอามึงให้มันไปทำเพี้ยอะไรอ่ะ ม,มันี่ดิ้ำมดีเขาไม่เคาไม่เขาไม่ตู้เลขเลขเลขอะไรเลขอะไรยโอ้โหไอริงหรอเลขอะไรเลขอะไรสี่าดสี่ดีเกันฮะห้าร้ผิทตางไหนอะห้าร้อยห้าร้อ I get night, we'd stay I can't so right. We were so I we were so dumb. We would get drunk and then night, we We were okay, we were alright. Staying awake till the door, get the